3 เดือนรับ100,000ไม่ถ้าอยู่กับไอ้ โนตาร่าแล้วมันจะหน้าเด็กลงหน้าเด็กลง นี่ใช้แค่แป๊บเดียว
อืม
เดี๋ยวค่อยดูถ้าใช้เป็นปี2 ปี
และพวกพนักงานด้วยกันเขาหน้าแข่งกันหน้าเด็กมั้งหนังใสอะ
แข่งกันครับ
แล้วเข้าไปประชุมทีไม่มองกันแต่ละคนไม่แซวกันหน้าดูเนี่ย
เอาหันหน้าดีๆ
ดูอย่างคนนี้ดิ
ตั้งใจหน่อย คุณก็เคนะ
ครับ
กี้ กี้ กี้ยอยักษ์การันนะหรือรอเรือ
ที่เราเรียกกันลัน
รอเรือการันคุณกี้
KWE อ่ะ
คุณกี้ พอคุณกี้สมัครเสร็จแล้วคุณกี้ก็ขยายทีมงาน
ครับ
เราใช้สินค้าดีเราต้องไปบอกเพื่อนใช่ไหม
ผมใช้ตัวผมเองผมรู้ตัวนะคนอื่นมันก็มองอยู่
หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้า
มันบอกเฮ้ยทำไมดีกว่าเก่าวะดูการเดินการทำงานกันเลยนะ
หก เนี่ย เราไปบอกเพื่อน6 คนแค่นั้นเนี่ย
ครับ
แค่6 คน ให้เขาใช้สินค้าเหมือนเรา เราไม่ต้องขายเลย ให้เขาใช้เหมือนเรา
อืมเดี๋ยวมันก็ต่อกันเยอะ
เราแค่ซื้อใช้ เดือนแรกถ้าเรามี6 คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ย เดือนแรกคือชั้นหนึ่ง L1 L1 คือชั้นหนึ่งนะ ชั้นหนึ่งจะมี6 คน คุณกี้ก็จะรับรายได้ที่เดือนหนึ่งกันแล้วกัน รับรายได้ 4,992 บาท เดือนนะ เดือนแรกจบแล้ว พอเดือนถัดมาเดือนที่สอง เดือนที่สองให้เขาทำเหมือนเราเลย6 คนเนี้ย ไปมีคนละ6เนี่ย ทุกคนเนี่ยรับผิดชอบคนละแค่6
อืม
คนนั่นเอง
นะลูกค้าได้อะนะฮะลูกค้าได้หกคน
เป็นทีมงาน
นะ
เป็นทีมงานเนี่ยเราเชิญคนมา6 คนเหมือนเราเลย ทุกคนก็มีคนละ6ชั้นเนี้ยชั้น L2 เนี่ย L2 เท่ากับ36 คน แต่ตรงเนี้ยเขาจะมีคนละ6 คน คนที่หนึ่งก็มีเขาไปขยาย6 คนไปเชิญมาคนมา6 คนเนี่ย คนหนึ่งรับผิดชอบคนละ6แค่เนี้ย มีทีมงาน36 คนแล้วคุณกี้อยู่นี่ เนี่ย เขาไม่ต้องซื้อเลยไอ้เขาไม่ต้องขาย แค่ซื้อกินแค่เนี้ยรวยแล้ว เดือนที่สอง
อืม
เดือนที่สอง คุณกี้ เดือนที่สอง เส้นมันต้องมาถึงนี่นะ เดือนที่สอง เดือนที่สองรับรายได้ 21,400 บาท
มันจะแม่นนะ
นี่นะ พอเดือนที่สามเหมือนกันเลย
นะ
ทุกคนรับผิดชอบแค่คนละ6 คนนะ
ครับ
ทำงานแค่เราดูแลแค่6 คน ทีมมันจะขยายแบบพอชั้นลึกไปเนี่ย องค์กรเรามันจะเยอะ ชั้นเนี้ยมันจะมี219 คน L3 เท่ากับ219 คน
6 38
ชั้นนี้จะมี36 36 36 36 36 36ชั้น3เดือน3เนี่ย เดือน3เนี่ย จะรับรายได้ที่
โอ้มันขึ้นมาเยอะกันนะ
79,632เกือบแสนแล้วเนี่ย
ครับ
นี่เดือนที่3นะ เป็นไปตามเนี่ยนะ แค่รับผิดชอบแค่คนละ6คนมันเป็นใน กฎทวีคูณ พอเดือนที่4ทุกคนก็ ไปแนะนำคนแค่6คนนั่นเอง ของเราทำแบบง่ายๆเลย แล้วไม่ต้องขายของด้วยแค่ซื้อกินซื้อใช้ เราไม่ต้องขายสักชิ้นเลย เดือนนี้มันจะมี 1,200 L4 1,290 น่าจะ96คน1,296คน ตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะเพราะผมจำไม่ค่อยแม่น ชั้นนี้จะมี219เนี่ย คนหนึ่งก็มันจะขยายไปในชั้นเนี้ย219
1,000หรือ2,000นะเขียน2,000
1,000ดิพี่นางเขียน2,000นั่นน่ะ
ล่ะ 1,000จำ
1,219นะ
1,000อันนี้219 219คน219ตัวเลขช่างมัน ในชั้นเนี้ย ในชั้นนี้เดือนที่4นะเดือน4จะคุณกี้จะรับรายได้ ที่ 214,400 บาท แค่เดือนที่4พอเดือนที่5เดือนที่5มันก็เหมือนเดิมนะทุกคนก็
หาลูกค้า
ไปหาองค์กรของคนตัวเองเนี่ยคนละ6คน ขยายคนละ6แค่นั้นเอง ชั้นนี้จะเป็น
4L
1296นะน่าจะไม่ผิด1296อันนี้ก็1296 1296 1296 1296 1296 1296 129 96ชั้นเนี้ยชั้น L5 เนี่ยมันจะมีคนอยู่ 7,776 คน
ครับ
เนี่ย เดือนนี้เดือนที่5รับรายได้ 1,086,000 บาท
มันเป็นทั่วโลกนะ
นะฮะ
ไอสินค้าตัวเนี้ย
ทั่วโลกขยายไปทั่วโลก เนี่ยเดือนที่5เราจะรับรายได้ 1,086,000 บาท ภายใต้เงื่อนไข3ข้อคือปล.ปัจฉิมลิขิต ภายใต้เงื่อนไข3ข้อ ทุกคนทำเหมือนกัน ทำเหมือนกันเลยคือหนึ่ง เรา เดือนแรกเราแค่ซื้อสินค้ามากินมาใช้น่ะ เราซื้อ สินค้า มา กินมาใช้น่ะ 5,350 บาท คุณกี้ซื้อไปแล้วอันนี้จบแล้วนะข้อหนึ่ง
ครับครับ
แค่นี้ รับผิดชอบข้อ2คือ เขาเรียกว่าLRP ซื้อกินซื้อใช้เนี่ย LRP เดือนละ100 PV 100 PV PV นึงก็32 บาท มูลค่าก็ประมาณ 3,500 บาท มูลค่าประมาณ 3,500 บาทต่อเดือน
ครับ
แต่เราก็ได้สินค้ามาใช้ทุกเดือนน่ะ แต่เราไม่จำเป็นต้องขาย เนี่ยพอเดือนที่3รับผิดชอบคือเรียนรู้ระบบความสำเร็จ เราต้องเรียนรู้ ระบบความสำเร็จ